จังหวัดร้อยเอ็ด มอบบ้านและซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส เฉลิมพระเกียรติ ปี 2568 วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ณ บ้านเลขที่ 113 หมู่ที่ 5 ตำบลอุ่มเม้า อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 โดยมีนายสุวัฒน์ เข็มธนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยา ตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นายอำเภอธวัชบุรี กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อมประภัสโร ร่วมประกอบพิธีทางศาสนา โดยได้มอบแก่ครอบครัวนางสำลีเสียงใหญ่ ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจน อาศัยอยู่ร่วมกับครอบครัวจำนวน 5 คน เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงและปลอดภัย ซึ่งโครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหลายภาคส่วน และจิตอาสาในพื้นที่ที่ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันในการดำเนินการก่อสร้างจนแล้วเสร็จ อีกทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และร่วมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อย่างสมพระเกียรติ